การวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้โปรแกรม พี เอส พี พี จากแบบสอบถามเรื่อง พฤติกรรมที่ก่อให้เกิดโรคอ้วน ตัวอย่างแบบสอบถาม จากการวิเคราะห์แบบสอบถามเกี่ยวกับพฤติกรรมการบริโภคที่ก่อให้เกิดโรคอ้วน จากผู้ที่ทำแบบสอบถามทั้งหมด ห้าสิบ คน ซึ่งครอบคลุมทั้งในเพศหญิงและเพศชาย สามารถวิเคราะห์ข้อมูลได้ดังนี้คือ หนึ่ง ข้อมูลเกี่ยวกับเพศ จากผู้ที่ทำแบบสอบถาม สามารถวิเคราะห์ข้อมูลของผู้ทำแบบสอบถามโดยวิเคราะห์จากเพศกับอายุของผู้ตอบแบบสอบถาม พบว่าเพศชายส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วงอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ปี โดยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้เท่ากับ สี่สิบเจ็ดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนในเพศหญิงส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วงอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ปี โดยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้เท่ากับ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดแปด การแปลผลดัชนีมวลกาย การแปลผลดัชนีมวลกาย พบว่า ในเพศชายส่วนใหญ่มีค่าดัชนีมวลกายเท่ากับ ยี่สิบสาม ซึ่งสามารถแปลผลได้ว่าอยู่ในเกณฑ์น้ำหนักเกิน สามารถคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของเพศชายทั้งหมด ส่วนในเพศหญิงส่วนใหญ่มีค่าดัชนีมวลกายเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ซึ่งสามารถแปลผลได้ว่าอยู่ในเกณฑ์น้ำหนักเกิน สามารถคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของเพศหญิงทั้งหมด สาม เหตุผลที่คนส่วนใหญ่คำนึงถึงในการเลือกบริโภคอาหาร จากการทำแบบสอบถามพบว่า เหตุผลสำคัญในการเลือกบริโภคอาหารในเพศชายคือ การเลือกบริโภคอาหารที่มีรสชาติดี คิดเป็นร้อยละ สี่สิบสามจุดสี่แปด และรองลงมาคือเลือกบริโภคอาหารที่ดีต่อสุขภาพ และเน้นอาหารที่มีความสะอาดรวดเร็ว คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบหกจุดศูนย์เก้า และอีก สี่จุดสามห้า คำนึงถึงหุ่น รูปร่าง และความสวยงาม ส่วนเหตุผลสำคัญในการเลือกบริโภคอาหารในเพศหญิง คือการเลือกบริโภคอาหารที่ดีต่อสุขภาพ คิดเป็นร้อยละ สามสิบสามจุดสามสาม และรองลงมาคือการเลือกบริโภคอาหารที่มีรสชาติดี คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดหกสาม และอีกร้อยละ สิบแปดจุดห้าสอง ที่คำนึงถึงหุ่น รูปร่าง และความสวยงาม และความสะดวกรวดเร็วในการบริโภคอาหาร ดังนั้นจากแบบสอบถามเกี่ยวกับพฤติกรรมการบริโภคที่ก่อให้เกิดโรคอ้วน สามารถวิเคราะห์ได้ว่า จากผู้ทำแบบสอบถามที่เป็นเพศชายและเพศหญิง ในจำนวนที่ใกล้เคียงกันพบว่า ในเพศหญิงส่วนใหญ่จะมีค่าดัชนีมวลกายสูงกว่าในเพศชาย ซึ่งสอดคล้องกับการวิเคราะห์เหตุผลที่ส่วนใหญ่เลือกบริโภคอาหารที่รสชาติดีมากถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ รองลงมาคือเลือกบริโภคอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และรองลงมาคือเลือกบริโภคอาหารที่สามารถซื้อได้สะดวกรวดเร็ว ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ และอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ คือเลือกบริโภคอาหารที่คำนึงถึงหุ่น รูปร่าง ความสวยงาม จึงจะเห็นได้ว่าการบริโภคนั้นเป็นสาเหตุสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ก่อให้เกิดโรคอ้วน